คนไทยเรานะ นิยมทำบุญด้วยการ ใส่บาตรพระนะ บางคนก็ทำเป็นประจำทุกวัน บางคนก็นิยมถวายสังฆทาน แต่บางครั้งเนี่ยพอ <coughs> ใส่บาตรหรือถวายสังฆทานก็อาจจะ เกิดความรู้สึกสะดุดขึ้นมา เช่น อาจจะเห็นพระที่เป็นผู้รับบาตรหรือรับสังฆทาน ไม่ค่อยสำรวมนะ เห็นแล้วก็ไม่สบายใจ มีโยมคนหนึ่งก็ถามว่าเนี่ย ขณะที่ใส่บาตรอยู่ ก็เห็นพระบางรูปที่กำลังรอบาตรรอใส่บาตรเนี่ย ดูโทรศัพท์มือถือนะ โยมก็ถามว่า อย่างนี้โยมจะได้บุญไหม ผู้ถามนี่ก็รู้สึกว่า บุญที่ได้นี้น้อยลง เพราะว่า พระที่ รับบิณฑบาตนะ ไม่ค่อยสำรวม ที่จริงเนี่ย บุญที่เกิดจากการบำเพ็ญทานเนี่ยเช่นการ ใส่บาตรเนี่ย มันมีอยู่สองส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ตัวผู้รับ ว่าเป็นผู้ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือว่ามี ความสำรวมมีอาจาระที่งดงามไหม หรือมีความประพฤติที่ดีงามหรือเปล่า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะ อยู่ที่การวางใจ ของผู้ให้หรือของผู้ใส่บาตร บางครั้งเนี่ยผู้รับเนี่ยก็ อาจจะไม่สำรวม นะ หรือว่าอาจจะไม่ใช่เป็น พระที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อย่างที่เราคาดหวัง บุญในส่วนนี้ก็อาจจะน้อยนะที่น้อยเนี่ยเป็นเพราะว่า อาหารที่เราถวายเนี่ย มันจะก่อประโยชน์น้อย ไม่เหมือนพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย อาหารที่เราถวายมันก็จะนำ ไปก่อให้เกิดประโยชน์ที่กว้างขวาง เช่น เมื่อท่านได้อาหารแล้วเนี่ยท่านก็มีกำลัง ที่จะไปสอน เทศนาเผยแผ่ธรรมให้แก่ญาติโยม นะ หรือว่า มีกำลังในการปฏิบัติธรรม อาหารที่โยมถวายก็เกิดประโยชน์ที่กว้างขวาง ขณะที่พระที่ท่านไม่สำรวมแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติดีไม่ได้ตั้งใจ ปฏิบัติ อาหารที่เราถวายมันก็อาจจะเกิดประโยชน์น้อย เมื่อเกิดประโยชน์น้อยบุญก็น้อยแต่ถ้าเกิดประโยชน์มากบุญก็มาก นะให้เข้าใจตรงนี้ ในส่วนผู้ที่ ถวายเนี่ยอย่างที่อาตมาบอกนะบุญจะมากหรือน้อยเนี่ยก็อยู่ที่การวางใจของเจ้าตัวด้วย ถ้าเจ้าตัวเนี่ย จิตใจหม่นหมอง นะ หรือว่ามีความวิตกกังวล ว่า บุญที่ได้รับในวันนี้ จะน้อยไปไหมเนี่ย แบบนี้นี่ก็ บุญมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะ เพราะบุญตรงนี้เนี่ย มันหมายถึงความ สงบ นะความเย็นใจ หรือความสุขใจ อย่างที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยบุญเป็นชื่อของความสุข สุขที่ว่านี่คือสุขใจ คนไม่เข้าใจว่าบุญเนี่ยหมายถึงโชคลาภนะ นะ บุญมากก็คือมีโชคมีลาภ นะ แต่เราลืมมองไปว่าเนี่ยที่สำคัญเนี่ย บุญมันเป็นเรื่องของความรู้สึกในจิตใจ ในเวลาเราทำบุญถวายทานเนี่ยถ้าเราวางใจเป็นเนี่ย เราก็จะได้บุญมาก มันมีธรรมหมวดหนึ่งนะชื่อว่า สัพพุริสทาน คือการให้ทานอย่างสัตบุรุษ นะ หรือให้การให้ทานอย่างชาวพุทธเนี่ย ก็มีสองข้อนะคือว่า ก่อนให้จิตผ่องใส ให้แล้วใจเบิกบาน ก่อนให้เนี่ยถ้าจิตผ่องใสนะ ได้บุญละนะ ให้เสร็จนะจิตใจเบิกบานนี่ก็ได้บุญอีก แต่ถ้าว่าตอนนั้นใจเนี่ยไปวิตกกังวลถึงลูก ไปกังวลเรื่องงาน ยังมีความขุ่นมัว นะที่ ทะเลาะมีปากเสียงกับสามีภรรยาเมื่อเช้า นะ อย่างนี้เนี่ยแม้จะ ถวายทานให้กับพระอรหันต์นะ บุญที่ตัวเองได้ก็น้อยนะ เพราะว่า ใจไม่ ผ่องใสไม่เบิกบาน ทำนองเดียวกันนะถ้าเกิดว่าเกิดความคลางแคลงสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้เราถวาย สังฆทานใส่บาตรแล้วเนี่ย พระท่านไม่สำรวมเลย สงสัยวันวันนี้บุญเราจะได้น้อยเกิดความ เสียใจนะอันนี้ได้น้อยจริงๆเลย เพราะจิตไม่ผ่องใสใจไม่เบิกบานซะแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ เวลาใส่บาตรหรือถวายสังฆทาน ผู้รับ จะไม่สำรวม อยู่บ้างนะ ก็ รักษาใจให้ดี อย่าไปหงุดหงิดอย่าไปรำคาญอย่าไปหมอง มัว ขุ่นมัวอย่าไปโกรธ เพราะขืนทำอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้บุญแล้วล่ะ หรือได้น้อย เพราะจิตไม่ผ่องใสใจไม่เบิกบานทั้งก่อนให้แล้วก็หลังให้ ผู้รับจะเป็นยังไงนะ บางทีไม่สำคัญเท่ากับผู้ให้นะ ว่าจะ รักษาใจหรือปฏิบัติตัวอย่างไร มีคราวหนึ่งนะมีโยมหนึ่งเนี่ยไป ได้โอกาสนะ ถวายสังฆทาน กับหลวงปู่บุตรดา เมื่อดีใจมากเลยนะ นึกในใจว่าวันนี้โชคดีจังเลยนะได้ถวายสังฆทานได้ทำบุญกับพระอรหันต์ นะ บุญวันนี้ฉันต้องได้มากๆเลยละ นึกในใจนะ พอนึกเสร็จเนี่ยหลวงปู่ท่านก็มองแล้วก็บอกว่าเนี่ย ผู้รับหมดกิเลส ผู้ให้ต้องหมดกิเลสด้วยนะถึงจะได้บุญมาก ถ้าคนไปคิดนะว่าถ้าผู้รับหมดกิเลสเนี่ยฉันก็ได้บุญมากแล้ว ลืมไปว่าไอ้ผู้ให้เนี่ย นะ กิเลสยังหนาอยู่หรือเปล่าหรือว่ายังมีศีลมีธรรมไหม หรือว่ามีศีลมีธรรมแต่ว่าใจ นะไม่ผ่องใสไม่เบิกบาน ไอ้อย่างนี้ก็ได้บุญน้อยนะ เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปอย่าไปมองเวลาพูดถึงเรื่องบุญเนี่ยอย่าไปมองที่ผู้รับอย่างเดียวต้องมองที่ตัวเราซึ่งเป็นผู้ให้ด้วย วางใจให้ดีแม้ว่าจะเจอผู้รับ ที่อาจจะไม่ค่อย สำรวมเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าถ้าเราวางใจให้ดี จนกระทั่งจิตผ่องใสใจเบิกบานนี่เราก็ได้บุญแล้วนะ อย่าไปนึกถึงบุญแต่ในแง่ที่เป็นเรื่องโชคเรื่องลาภอย่างเดียว อีกแง่หนึ่งที่อยากจะให้มองนั่นคือว่า พระบางรูปเนี่ยนะ ท่านเป็นพระที่เพิ่งบวช นะ กิริยามารยาทอาจจะไม่งดงามเพราะว่ายังขาดการฝึกฝน ยังติดนิสัยฆราวาส นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมี อาการที่ไม่สำรวมอยู่บ้าง นะแต่พระเหล่านี้ก็ควรจะได้รับการอุปถัมภ์จากญาติโยมนะเพื่อจะได้ มีโอกาส นะ เติบโตพัฒนาตนจนเป็นพระที่ดี สมัยที่อาตมาบวชใหม่ๆนะตอนนั้นก็บวชที่วัดทองนพคุณฝั่งธน ก็อยู่ที่นั่นอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณสัก สองสามอาทิตย์นะ ก่อนที่จะไปปฏิบัติที่วัดสนามในนะ ซึ่งอยู่เมืองนนท์ มีวันหนึ่งเนี่ยนะขณะที่ จะ บิณฑบาตกลับวัดเนี่ย ถนนหน้าวัดนี่นะ รถเยอะมากเลยนะเพราะอยู่คลองสานเนี่ย อาตมาข้ามถนนเนี่ย ก็ต้องคอยดูจังหวะ พอรถพอถนนว่างก็รีบจ้ำเลยนะ รีบจ้ำข้ามถนน พอข้ามถนนเสร็จก็มีโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะอายุก็ไม่ไม่ได้มากไปกว่าอาตมาเท่าไหร่ รอใส่บาตรอยู่ อาตมาก็ไปรับบาตร โยมก็พูดขึ้นมาว่านะ ก่อนที่จะใส่บาตรบอกว่า ท่านเดินเร็วจังเลย ในสายตาของโยมก็คงเห็นว่าอาตมาไม่สำรวมนะเพราะว่า เดินข้ามถนนนี่เร็วนะ ก็อาจจะจริงนะเพราะว่าตอนนั้นยังเพิ่งบวชได้แค่ ไม่กี่วันหรือว่าไม่ถึง สองสาม อาทิตย์นะ แต่ว่า อาหารที่โยมถวายนี่มันก็ มีส่วนช่วยทำให้อาตมานะ ได้ ครองเพศพระ แล้วก็ได้สามารถจะเรียนรู้ สิ่งที่ควรปฏิบัติควรประพฤติ ที่อาตมาบวชได้นานจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะ ก็เพราะว่าความอุปถัมภ์ของญาติโยม ซึ่งบางครั้งเนี่ยในบางช่วงอาตมาจะไม่สำรวมนะ โดยเฉพาะตอนเป็นพระใหม่ นะแต่ว่าการอุปถัมภ์ของญาติโยมก็มีส่วนนะทำให้ อยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ครูบาอาจารย์หลายท่านนะที่เป็น พระที่เรานับถือ ถือว่าเป็น พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือบางทีก็นับถือยกย่องเป็นพระอรหันต์เนี่ย ตอนที่ท่านบวชใหม่ๆนี่ก็ ที่ไม่สำรวมก็เยอะนะ เพราะว่ายังเป็นพระใหม่ยังติดนิสัยฆราวาส หรือว่ายัง ขาดครูบาอาจารย์ ที่เข้มงวดกวดขัน ถ้าว่าญาติโยมเนี่ยเห็น ท่านเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่สำรวมก็บอกเอ้ยฉันไม่ ฉันไม่สนใจแล้ว นะ ไม่ใส่บาตร ไม่อุปถัมภ์นี่ ท่านก็จะไม่มีกำลังนะจนกระทั่งสามารถจะบวชได้จน แล้วก็ปฏิบัติจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ต้องยอมรับว่าในบรรดาพระที่เราเห็นเนี่ย บางทีก็มีพระที่ไม่เรียบร้อยเพราะว่าบวชใหม่ ยังขาดการขัดเกลา แต่ถ้ารับการอุปถัมภ์จากญาติโยมก็ มีโอกาสที่จะ พัฒนา ปรับปรุงตน จนกระทั่งได้เป็นพระที่ มีอาจาระงดงามเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ อย่าเลือกแต่อุปถัมภ์พระที่เรียบร้อย หรือว่าสำรวมหรือว่าพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเดียว เพราะท่านเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่หรือส่วนมากนี่ก็ล้วนแต่ผ่านการเป็นพระที่ไม่เรียบร้อยมาก่อนในโดยเฉพาะในตอนที่เป็นพระใหม่ ให้เราก็ต้องให้ใส่ให้ความใส่ใจ กับพระ กลุ่มนี้ด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เป็นพระที่ มีอาวุโสมากหรือมีพรรษามาก คนไทยสมัยก่อนนี่ท่านก็ก็ก็ ไม่ว่าแม้จะเป็นพระที่ไม่เรียบร้อยก็อุปถัมภ์นะเพราะเชื่อว่าหรือหวังว่า ถ้าได้รับการอุปถัมภ์จากญาติโยมก็จะ มีโอกาสได้รับการศึกษาได้รับการอบรมจนเป็นพระดีได้ แต่ก็มีนะพระที่ไม่เรียบร้อยแม้กระทั่งพรรษามากแล้ว ทั้งข้างนอกและข้างใน อันนี้ก็ต้องทำใจอย่างที่อาตมาว่ามานะคือว่า ผู้รับจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญนะ ผู้ให้เนี่ยต้องวางใจให้เป็น นะจิตผ่องใสใจเบิกบาน แล้วบุญก็จะ เพิ่มพูนตามไปด้วย รับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้พรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพะธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ